Cook and Share by Lactasoy
สนับสนุนโดย Lactasoy เอ็กซ์ตร้า สามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงเทศกาลกินเจกันแล้วค่ะ ซึ่งปีนี้ยิปซีก็มีไอเดียเมนูเจนะคะ มาฝากอีกเหมือนเคยค่ะสำหรับคนที่อยากจะถือศีลกินผักค่ะ รับรองว่าอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ กับเมนูนี้ราเมงเห็ดซุปมิโสะเจค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำซุปมิโซะกันก่อนนะคะ ส่วนผสมค่ะก็จะมีมิโซะค่ะ โชยุ ซุปผักนะคะ แล้วก็นมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ ใช้เป็นสูตรเจนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างค่ะมาใส่รวมกันในหม้อนะคะ นมถั่วเหลือง Lactasoy สูตรเจค่ะ เสร็จแล้วตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟแรงปานกลางค่ะ แล้วก็ต้มต่อจนเดือดค่ะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะสำหรับส่วนผสมของเครื่องราเมงนะคะ ก็จะมีเส้นราเมงต้มสุกค่ะ เห็ดต่างๆนะคะ มีเห็ดออรินจิ เห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดชิเมจิค่ะ ผักนะคะจะเป็นเต้าเหมี่ยวนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็เต้าหู้ขาวค่ะ ชนิดแข็งค่ะ เราก็จะมาจัดใส่ชามกันนะคะ สุดท้ายนะคะ ราดด้วยน้ำซุปมิโซะร้อนๆค่ะสำหรับราเมงเจแสนอร่อยชามนี้นะคะ เราจะนำไปส่งต่อให้กับน้องๆที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีค่ะ แต่ถ้าสาวๆอยากจะลองทำทานเองที่บ้านนะคะ เข้าไปจดสูตรกันได้เลยค่ะที่ Facebook ของ Lactasoy Club นะคะ